ก็เป็นวันปิติยินดี ของศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย โดยที่ท่านพระอาจารย์ไชยา มีอายุ มาถึงหกสิบปี หกสิบปี ถ้าเป็นทางข้าราชการเป็นผู้ทำการงานก็ถือว่าเป็นวัยเกษียณ ผ่านมาแล้วหกสิบปี ท่านพระอาจารย์ ชัยยา ท่านเกิดปีมะโรง ปีเดียวกันกับอาตมา เกิดวันศุกร์ก็วันเดียวกันอีก เราก็ท่านมีอายุหกสิบเป็นห้ารอบ อาตมาเจ็ดรอบ ผ่านไปแล้ว ดังนั้นก็นับว่ามันบังมันไม่ไม่บังเอิญกรรมมันจัดสรร กฎหมายอาจจะไม่ยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมนั้นยุติธรรมเสมอมันเป็นลักษณะอย่างนี้ ดังนั้น พระอาจารย์ไชยาเป็นพระอุปถากของหลวงปู่หลวง บุคคลใด ที่เป็นพระอุปถากเคยดูแลอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระสุปฏิปันโน พระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ดูก่อนอานนท์ ถ้าบุคคลใดต้องการที่จะ ดูแลเราตถาคตตถาคตด้วยการอุปถากตถาคต ภิกษุใดดูแลพระอาพาธบุคคลใดดูแลพระอาพาธหรืออุปถากครูบาอาจารย์พระสุปฏิปันโนผู้มีคุณธรรม บุคคลนั้น ก็เท่ากับว่าได้ดูแลเราตถาคตอุปถากเราตถาคต อันนี้ก็ดังปรากฏ พระอาจารย์ไชยา ติดตามหลวงปู่หลวงมาตลอด หลวงปู่หลวง หลวงปู่สิงห์หลวงปู่แว่นและอีกหลายหลายองค์ที่อยู่อำเภอพนานิคม ส่วนอำเภออากาศอำนวยแยกจากอำเภอพนานิคม ดังนั้นวงนี้เป็นวงของพระสุปฏิปันโน หลวงปู่ฟั่นก็เป็นคนอำเภอพนานิคม หลวงปู่แปงก็เป็นคนอำเภอพนานิคม ดังนั้นแหล่งนี้เป็นแหล่งของพระสุปฏิปันโน หลวงปู่มั่น แม้ท่านจะเกิดอยู่ที่อุบลราชธานี แต่ท่านก็ไปละสังขารที่สกลนคร ก็วัดป่าสุทธาวาสจากวัดป่าหนองผือนาใน วันนี้อาตมาจึงได้นำหลวงปู่มั่น มามอบเพื่อเป็นที่ระลึกในฐานะที่เป็นจังหวัดที่หลวงปู่มั่น เคยพำนักอยู่นาน แล้วก็สร้างพระสุปฏิปันโน ให้เกิดขึ้นในที่นั้น เป็นจำนวนมาก หลวงปู่มั่นนั่งบนอาสนะ มีกรด มีบาตร มีกระติกน้ำ มีกาน้ำพร้อมเสร็จ เป็นอัฐบริขารของพระธุดงค์ ดังนั้นวันนี้ ท่านก็ได้นิมนต์พระนั่งบนอาสน์สิบสามรูป เท่ากับธุดงค์สิบสามข้อ แต่ว่าฝรั่งเขาว่า lucky number ไม่ใช่ ของเรา เป็นของดี ธุดงค์สิบสามข้อเป็นที่เป็นสิ่งขัดเกลากิเลส ให้เข้าถึงซึ่งอมตะ หรือความพ้นทุกข์นั่นเอง ดังนั้นในวันนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้มาแสดงความยินดีอนุโมทนาในบุญกุศล ที่ท่านพระอาจารย์ไชยา มีอายุล่วงเลยมาถึงหกสิบแล้ว ก็เหลือน้อย นี่แหละว่าไปไม่กลับก็คือกาลเวลา มันจะผ่านเราไปผ่านเราไปตลอดไม่หวนกลับมา หลับไม่ตื่นก็คือความเพลิดเพลินความหลงละเลง ถ้าเรายังหลงละเลงอยู่เราก็เพลิดเพลินอยู่อย่างนั้นไม่รู้จักตื่น ดังนั้นจึงจะต้องให้เรารู้จักตื่น ตื่นขึ้นมาเพื่อ พัฒนาตัวเราเอง ตัวเราเกิดมา เราจะต้องรู้ที่มาที่ไปว่า เรามาจากไหนเราอยู่ทำไม และจะไปที่ไหน นี้คือปรัชญาของชีวิต ที่เราจะต้องดำเนิน เรามาจากบุญทำกรรมแต่งเวียนว่ายตายเกิด แล้วเราอยู่ทำไม อยู่เพื่อสร้างกรรมและเสวยผล ก็คือการสร้างกรรมดีแล้วก็มาเสวยผลบุญหรือผลบาปของเราที่ทำมาแล้ว สิ่งใดที่มันรันทดสิ่งใดที่มันคับแคบจิตใจสิ่งใดที่มันเสียหายสิ่งใดที่มันเป็นสิ่งโทมนัสนั่นเราเรียกว่าเราได้ใช้กรรมไปแล้วจบแล้วเราเริ่มต้นสร้างกรรมดีใหม่นี่เรียกว่าเกิดมาเพื่อสร้างกรรมแล้วก็เสวยผล แล้วจะไปที่ใด มุ่งหมายในชีวิตการเวียนว่ายตายเกิดนี้มันเนิ่นนานเหลือเกิน เราเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนาไม่บ้าไม่ใบ้ไม่หนวกไม่บอดไม่เสียจริตผิดมนุษย์ คุณธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังครบถ้วนบริบูรณ์ประพฤติดีปฏิบัติชอบอยู่ในกรอบของธรรมวินัยในขณะนี้เราก็จะเข้าถึงธรรมได้ทุกคน เพราะว่าสิ่งทั้งหลายกฎแห่งกรรมมันวางไว้แล้วศีลมีอยู่ตลอดมีอยู่ตลอดเวลาถ้าเราไม่ทำผิดเนี่ยมันมีอยู่แล้ว สมาธิก็มีอยู่ตลอดเวลาถ้าหากเราไม่กังวลเราทำจิตใจของเราให้มั่นคง ปัญญามีตลอดเวลาถ้าหากเราเข้าใจหลักธรรมะก็คือการพิจารณาธรรม ที่เราได้เราเห็นเราเข้าใจทำความเข้าใจในหลักธรรมก็จะเกิดปัญญา วิมุตติก็มีอยู่ตลอดเวลาถ้าเราไม่พัวพันกับสิ่งใดๆอันนี้เราก็จะต้องมาประกอบในความดีสร้างคุณงามความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งปฏิปฏิบูชา การปฏิบัติธรรมตามธรรมะคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีอยู่สามข้อคือละชั่ว บำเพ็ญบุญทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วเมื่อเราทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วแล้ว นั่นแหละก็คือจิตที่บริสุทธิ์ จะบริสุทธิ์ได้ก็คือการฝึกจิตให้เป็นสมาธิ ให้เป็นหนึ่ง แล้วก็ปัญญามันก็จะเกิดขึ้นดังนี้ ทีนี้ ทีนี้แต่ฟื้นไม่มีก็คือสังขารร่างกายของเรานี่แหละมันทรงอยู่ก็ทรุดลงทรงอยู่ก็ทรุดลงอายุหกสิบไปแล้วจะให้หนุ่มกว่าเดิมกว่านี้ไม่มีเพียงแต่ให้มันทรงอยู่แล้วมันก็ค่อยทรุดไป หนีไม่พ้นก็คือกรรม กรรมที่เรากระทำมา ทำกรรมดีแล้วก็ไปสู่ภพภูมิที่ดี ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นคนไทย เป็นชีวิตที่ดีมากเกิดมามีพระพุทธศาสนาปกปักรักษาให้แก่เราไม่มีที่ใดในโลกนี้แล้ว ในโลกของมนุษย์นี้จะดียิ่งไปกว่าคนไทย เพราะคนไทยเรามีอะไรอะไรแปลกกว่าชาติต่างๆในโลกนี้เรามีสามสถาบันแล้วก็หนึ่งวัฒนธรรม สถาบันชาติ สถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ผู้เป็นจอมพลผู้เป็นหลักชัย ผู้เป็นผู้หล่อหลอมมวลหมู่มนุษย์ทั้งหลายให้เป็นปึกเดียวกันสถาบันวัฒนธรรม ซึ่งไม่มีที่ใดในโลกที่จะเหมือนประเทศไทยของเราไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมในการกินวัฒนธรรมในการพบกันหรือวัฒนธรรมต่างๆเป็นที่ต้องตาต้องใจแก่ทุกคนที่มาพบเห็นทั้งนั้นดังนั้นประชาชนคนละโลกจึงหลั่งไหลมาสู่ประเทศไทยของเราดังนั้นตัวของเราเองควรจะทำอย่างไร เราจะน้อมเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่งนี่แหละหลักชัยสามข้อละชั่ว บำเพ็ญบุญทำจิตของตนให้ผ่องแผ้วคือให้สดใสนั่นเองดังที่หลวงปู่วิริยังท่านได้สร้างพลังจิตตานุภาพฝึกพลังจิตตานุภาพไปทั่วประเทศก็เพื่อที่จะสิ่งเหล่านี้ ให้มันเกิดขึ้นกับมนุษย์ในยุคปัจจุบันนี้ถ้าหากทำความเข้าใจให้ถูกแล้ว คุณธรรม อริยมรรคอริยผลในขั้นต้นย่อมสมหวังแก่เราทุกคนถ้าหากเราทำความถูกต้องให้มันเกิดขึ้นกับจิตใจเราดังนั้นในกุศลผลบุญที่พวกเราได้ประกอบกระทำมานี้ทุกท่านได้มาร่วมกันเพื่อมาทำบุญอายุแก่ท่านอาจารย์ไชยา ที่นี่ดังนั้นบุญกุศลใดๆที่ท่านได้ประกอบกระทำมาแล้วขอบุญกุศลเหล่านั้นจงคืนกลับแก่ท่านขอให้ท่านทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญบุญกุศลนั้นจงเป็นพลวะปัจจัยเสริมส่งให้ท่านเจริญรุ่งเรืองในธุรกิจหน้าที่การงานทั้งพร้อมไปด้วยสมบัติพัสถานความทุกข์อย่าได้ความเจ็บไข้อย่าเกิดมีความขัดสนจนอับอย่าปรากฏคำว่าไม่มีขออย่าให้ได้ยินในที่ที่ไปแล้วและไปแล้วขอให้ท่านทั้งหลายจงชนะตลอดปลอดภัยเสมอ พบเจอแต่คนดีและสิ่งที่ดีมั่งมีสีสุขไม่ทุกข์ไม่ร้อนร่ำรวยเรื่องเงินและทองผ่องใสในจิตมีแต่มิตรไม่มีศัตรู เมื่อท่านดำรงชีพอยู่ในโลกนี้ก็ขอให้มีสุขภาพพลานามัยสุขสมบูรณ์ตลอดไป และในที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านจงได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุคุณธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเร็วพลันในชาติปัจจุบันนี้จงทุกทุกท่านเถิด
สาธุ ต่อไปก็กราบอาราธนาท่านให้พร ครับผม
ยะถาวาลิวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปานจันโทปรณโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวันตันตุสัมปโล โก วินัสตุมาเต ภวันวันตรายโย สุขี ทีกายุโกภวะสัมปิติโย วิวัจจันตุสัมปโล โกวินัสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ที อายุโกภวะสัมปิติโย วิวั จันตุสัมภโรโค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโย สุขีติ กายุโกภวะอภิวาทนาสิ ริสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวันทันติอายุวันโน สุขัง ภา ลังอายุวัฏโกธนวันตโกสิริวันตโก ยสวันตโก ภลวันตโก วันวันตโก สุขวันตโก โห ตุสัมปทา ทุกขโลกภยาเว ลาโส กา สันตุจุปันตวา อเน กา อันตรายาติวินาสันตุจเต ชะสา ชยสิทธิธนังลาภ โส ทิภะ ยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโภ คังวุฒิ จยสวาสตวาสา จอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นัสตาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสตาโส ทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสตาโส ทิภ วันตุเต
สาธุ